โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ออแคมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปขี่รถเล่น ในชะอมกัน ไปไหนบ้างพุก
ไป
เออ ไป เลด
go
เอ
ลังลังลัง
อะไรหลัง
แม่ แม่นั่งกับแม่
เอ้ย เอ้า เรา ดูดบุหรี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานลงไล่ภูกามยาวนะครับ ดู นี่ตรงนู้นจะมีน้ำตก โอเคไปกันต่อ มีหลายอันเหมือนกันเลย ไปนี่ดีกว่าพงตรงนี้ตรงนี้ ดูเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนี้กัน ว้าว เกตปาร์ค นี่ปั๊มแท็ก นี่ดูมีปั๊มแท็กอยู่ในนี่ด้วยทุกคน เออ บื้นไปเลย จานแดงผ่านไปน่ะ ใช่ พี เค นี่มาดูตรงนี้ นี่เดี๋ยวว่าเขาจะพาเดี๋ยวจะพามาร้านกาแฟร้านนี้ ดูน้ำน่าเล่นมากทุกคน ดูทุกคนน้ำน่าเล่นมากดูซ้าย ขวาลงมา โอเค นี่ตรงนี้จุดจุดแรกของเราก็อยู่ตรงแคมป์ในหัวนะครับ โอ้น้ำ นี่ครับมีคาเฟ่ ดูโหดูน้ำน่าเล่นมาก ดูตรงไปดูตรงนู้นเป็นแบบคล้ายๆน้ำตก โอเคไปจุดต่อไปกันดีกว่าครับนี่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับผานกเขาเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เออไม่ใช่ผานกเขาแก่งนกเขา เออ โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูว่าตรงนี้น้ำจะสวยไหม นี่ถึงแล้ว โอ้ดูดู โอ้ว้าว โอ้เออน้ำตรงนี้น่าเล่นมาก ดูดูอีกข้างหนึ่ง
ไม่ใช่ร้านอาหารเหรออันนี้มันเป็นอ๋อ
นี่ เป็นลานกลางเต็นท์เหมือนกัน ใช่ โอเคเดี๋ยวพาไปดูที่ต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเจาะแจ๊ะแคมป์นะครับ เดี๋ยวดู ไปดูกัน นี่ นี่จะมีแบบเด็กเล่นน้ำ น้ำที่นี่เขียวโอ้ยอันนี้สวย โอเคแถวนี้ก็สวยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราพาดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขี่ เอ ที วี กัน โอเคไปแล้วพบกันใหม่ตอนขี่ เอ ที วี ครับผม ดูน่าเล่นมาก